ดังนั้นการภาวนา ให้ละความคิดหยุดความคิดแค่โยมพูดคำเดียวในใจนี่ ภพใหม่เกิดแล้ว นะ ดังนั้นถ้าโยมรู้ว่าพระเจ้าตรัสว่าอย่างไรโยมจะไม่กล้ามีความคิดคำพูดแม้แต่นิดเดียว พระองค์บอกว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี นั่นคือโยมคิดนิดนึงเนี่ยภพใหม่เกิดแล้ว และภพเป็นเหตุให้เกิดชาติชาติเป็นเหตุให้เกิดชราและมรณะ ความแก่เจ็บตายก็จะ มาเยือนเราอยู่ดีแก้ไม่ได้ พระองค์กำลังแก้ปัญหาความตาย ตายมาจากอะไรเพราะเกิดเกิดมีเพราะอะไรเพราะภพภพมีเพราะอะไรเพราะ อุปทานแต่โยมกำลังสร้างภพอยู่ตลอด แก้ปัญหาตายไม่ได้ เห็นไหม นี่คือเหตุผลที่ทำไมพระเจ้าไม่เคยสอนให้เรา แบบว่าคิดคิดคิดมีแต่ให้ละความคิด ละภพละชาติเข้าใจไหม หลักการเป็นอย่างนี้รายละเอียดแปลเพิ่มเอา
ข้อต่อไปนะครับขอโอกาสครับศีลกับธรรมศีลกับการปฏิบัติธรรมต่างกันอย่างไร
ศีลกับการปฏิบัติธรรมศีลก็เป็นส่วนหนึ่งของการ ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมเนี่ยเราปฏิบัติด้วยกายวาจาหรือใจ ถ้าโยมกำลังปฏิบัติด้วยกายกับวาจานั้นคือส่วนศีล ถ้าโยมกำลังปฏิบัติด้วยใจซึ่งมีอานิสงส์มากกว่ามากมายมหาศาล นะ โยมกำลังปฏิบัติภาวนาเหมือนกันปฏิบัติธรรมเหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าคลิปนี้ จะเกิดประโยชน์กับ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ ย่อมมีความทุกข์ความสุข ผสมผสกันไปในทุกๆวันนะครับ แต่เมื่อ เราเจอความทุกข์แล้ว เราจะแก้ไขปัญหายังไง แต่ละคนก็ แตกต่างกันไปนะครับ สำหรับ พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อนะครับ ที่เพื่อนๆได้รับฟังไปนะครับ ผมเชื่อว่า จะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ เพราะ คำสอนของ พระพุทธองค์ ในศาสนาพุทธ นะครับ ชัดเจน ดีอยู่แล้วนะครับ ความทุกข์เนี่ย เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะครับ หวังว่า เพื่อนๆทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สุดท้าย ฟังธรรม บ่อยๆ ฟังธรรมเป็นนิจ ย่อมเป็นบุญกุศลนะครับ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ